สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Smash Legends นะผมโดย patch นี้เท่าที่ทุกคนเห็นนะผมเป็น patch collab นะผม Smash Legends X Street Fight อะไรนะ <laughs> Guilty Gear นะครับผมแหมเห็นแบบติดปากติดปากเท่าทีโดย patch collab นี้มีอะไรบ้างนะผมมาผมจะไล่ไปทีละอย่างนะผมเดินผมจะไล่ไปกิจกรรมแล้วกันนะผมกิจกรรม collab ของเขาเนาะอย่างแรกก็คือกิจกรรม skin นั่นเองนะผมกดไปตรงอีเวนต์ตรงนี้นะผมนี่นะผม Smash Legends X Guilty Gear Strive นะครับผมนะจะเป็น skin สามตัวละครนี้นะผมมาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะผมตัวแรกก็คืออีอ้อยนั่นเองนะครับนี่คือ skin ของอ้อยนะผมมันจะเป็นนักดาบตรัส บริสุทธิ์นะผมก็เป็น skin ของตัวละครที่ชื่อว่าน่าจะชื่อว่าไบเคนมั้ง นะครับผมนะผมจำไม่รู้จำชื่อถูกหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเองตัวละครต่อมาก็คือรอนกับเวกนะผมจะได้เป็น skin ตัวละครนี้นะผมรถไฟหัวกระสุนแห่งฝันหวานนะผมโมเดลค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็อันนี้ผมลืมชื่อไปแล้วนะผมว่าชื่อว่าอะไรนะ <laughs> อ่าช่างมาแล้วกันนะผมนะนี่ก็จะเป็นชุดที่ต่อนะผมต่อไปจะเป็นชุดที่สามนั่นก็คือชุดของแจ็คโอนั่นเองนะครับ ซึ่งแจ็คโอก็จะเป็นชุดหมอผู้ขาดคุณสมบัติสุดพิสดารนะผมนะอันนี้ผมจำชื่อได้เพราะเพิ่งคุยกับป๊อปมานะผมว่าไม่เกี่ยวก่อนนะผมชื่อรู้สึกจะชื่อว่าฟอลใช่ไหมฟอลหรือฟอสหรืออะไรสักอย่างนะผมหน้าผมออกเรียกผิดยังไงก็ขออภัยนะฮะซึ่ง ในบรรดาสามชุดนี้เนี่ยผมแอบค่อนข้างจะปลื้มแจ็คโอ ที่สุดนะครับผมนะคือโมเดลอีกสองตัวสวยกว่าแต่แจ็คโอผมปลื้มสุดเนอะผมเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะมันมีไอ มันมันมันมีอะไรไม่รู้ห้อยต่องแต่งตรงนี้ด้วยอะ <laughs> แหมพร้อมเสียบแล้วแจ็คโอ <laughs> ซึ่งวิธีการได้ skin เนอะผมก็เหมือนเดิมเลยก็คือเอามาเปิดตรงอัญเชิญปลุกพลังตรงนี้นะผมนี่นะ Guilty Gear Strive ผมอัญเชิญแฟชั่นปลุกมันจะเป็นแบบจำกัดเวลาด้วยนะทุกคนถ้ามันหมดกิจกรรมในอีกหกสิบแปดวันนะผมก็คือมันจะไปแล้วไปเลยนะผมไม่รู้จะเอากลับมา rerun อีกหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครที่อยากได้ก็ต้องรีบเติมเปิดนะผมนะวิธีการได้ตั๋วมาเปิดนะผมมียังไงบ้างนะผมนี่มันใช้แค่ตั๋วแดงคือตั๋วแฟชั่น Guilty Gear นะ วิธีการได้นะผมแบบสายฟรีก็คือทำ quest ตรงนี้นะฮะนี่นะผม นี่ทำ quest ตรงนี้นะผมนี่คือแบบสายฟรีนะฮะแบบสายเติมก็กดตรงอ่าแพ็กเกจนะผมนี่นะผมก็หาเติมเอานะครับผมประมาณนี้นะครับมาผมจะกดโชว์ให้ดูรอบหนึ่งนะผมมีอยู่สิบใบพอดีเป๊ะเลยนะผมกดไปจึ้ง ปับปลาล้วนอึบ ไม่มีอะไรออกทั้งนั้นนะผมนะ เออจากสภาพเกมก็น่าจะปรับ rate ให้มันต่ำลงด้วยนะผมนะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเรื่องแฟชั่นนะผมอีเวนต์ต่อไปที่มันจะเข้าเรายังไม่เข้าตอนนี้นะผมนะก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะทุกคนเห็นตรงนี้นะผมนี่เห็นไหม นี่เปิดตัวเร็วๆนี้นะผมนะอีกสิบสี่วันนะผมก็คือมันจะเข้าวันพุธที่เจ็ดพฤษภานะผมนะนี่คือตัวละครใหม่ที่จะเข้านะผมชื่อโซนะผมนะเห็นว่าเขียนว่าโซอย่างเดียวนะเออไม่รู้เข้ามาจะชื่อว่าโซอะไรนะผมนะโซราโซบัตกายอะไรก็ว่าไปนะผมนะชื่อโซนะน่าจะประมาณอารมณ์ประมาณพระเอกของไอ้นี่หรอมั้งนะผมนะ Guilty Gear นะครับซึ่ง รูปร่าง skill ตัวละครเป็นยังไงนะผมนะ ผมไปเห็นมาแล้วเว้ยทุกคนลองไป search กันได้เดี๋ยวในเพจของ Smash Global นะครับผมนะไม่เอาคลิปโปรโมทมาลงเรียบร้อยแล้ว <laughs> เออมันเอาคลิปโปรโมทมาลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเห็นเรียบร้อยว่า skill รูปร่าง skill เป็นยังไงนะครับผมเผื่อใครยังไม่แบบยังไม่ได้ไปดูนะลองฟังในคลิปผมก่อนนะผม skill ของมันเนี่ยถ้าใช้กลางอากาศจะ rider kick เหมือนเซอร์แรมเลยนะผมเลยคือแกะเลยเนาะถ้าใช้ที่พื้นมันจะไถไปข้างหน้าเหมือน donkey นะผมนั่นนี่คือ skill ของตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็ ulti มันจะเป็นกดแล้วไถไปข้างหน้าแล้วก็ตูมตามตูมตามเออแปลงร่างด้วยนะผมนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมก็รอเลยนะผมวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับเห็นว่ามันจะเอา pass แบบใหม่มาขายนะเออชื่อ Debut Pass มั้งนะ ผมไปเห็น leak มาจากคนในกลุ่มนะผมอันนี้ก็ถือว่าพูดพูดลอยๆไปก่อนนะผมจะงั้นเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวก็เห็นเองแล้วแหละนะครับผมนะพอมีตัวละครใหม่มาเนี่ยในอีเวนท์ที่สองจะเป็นอีเวนต์ตัวละครใหม่ใช่ไหมมันจะมีอีเวนท์ที่สามต่อมานะผมจะเป็นอีเวนต์ skin มายาของเรสนะครับผมนะผมเปิดไปแล้วนะผมซึ่งมันเข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเพราะผมไปเห็นภาพมาแล้วนะไม่รู้เอามาแปะมันจะดีหรือเปล่านะครับนี่นี่นี่มันจะเป็น skin มายาของตัวละครเรสนั่นเองนะผมเป็น skin ของตัวละครบิดเจ็ตนะฮะก็ค่อนข้างน่ารักนะผมแถมเราซิมได้นะผมบิดเจ็ตตัวจริงเนี่ยถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะตัวละครบิดเจ็ตในเกม Guilty Gear ตัวละครชายนะครับแต่ถ้าเลสใส่ก็นับว่าเป็นตัวละครหญิงแหละนะผมนะค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะผมนะบอกเลยว่าผมซื้อแน่นอนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีเวนท์ที่สามเนาะที่จะเข้าในรู้สึกวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะผมประมาณนี้เนาะก็จบไปแล้วนะผมสำหรับอีเวนต์ collab เท่าที่ผมรู้คร่าวๆเนาะก็มีสามอีเวนต์หลักๆเนาะอีเวนต์แรกก็อีเวนต์ skin นะผมหน้าไม้เปิดโมเดลสวยๆนะครับผมอีเวนต์ต่อไปก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่มาสักทีนะครับผมไม่เอ้ยนัดแล้วนัดอีกไม่ไม่ว่านะฮะบอกจะมาสักทีนะครับและอีเวนต์ที่สามก็จะเป็น skin มายาของเรสนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สิ่งต่อมาที่เขาอัปเดตใหม่ใน patch นี้นะผมนั่นก็คือศึกดวลประจันหน้านั่นเองนะผมนี่นะครับผมศึกประจันหน้านะครับ จะเหมือนกับดวลทุกอย่างแต่มีซ้ายขวาไว้แบบนี้นะผมมันจะขยับได้แค่ซ้ายขวานะผมนี่นะผมตำนานเคลื่อนที่ได้แค่สองทิศทางหน้าหลังเท่านั้นนะผมและสามารถกระโดดได้สองครั้งนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างสนุกนะผมผมไปเล่นมาแล้วค่อนข้างสนุกนะฮะสนุกกว่าไอ้บันทอนจิตแน่นอนนะผมหรือดวลธรรมดาแน่นอนนะฮะตัวละครที่ผมคาดว่าน่าจะโกงนะตัวละครแม่นปืนทั้งหลายนะผมน่าจะโกงนะครับผมพวกนักแม่นปืนเลยเนาะเนี่ยน่าจะโกงนะฮะ ผมไปโดน bot มานะผม bot คุณอาเลทิสเนี่ยแม่งเอ้ยโคตรโคตรเกรียนเลยนะผมโดน bot ตีมาเกรียนชิบหายเลยนะครับเออมาไหนๆเราก็พูดแล้วนะผมเราจะเอามอลลี่ไปเล่นกันสักรอบสองรอบกันนะผมคือผมเอามอลลี่ไปเล่นมาแล้วค่อนข้างจะสนุกนะฮะนี่เดี๋ยวมันเปิดดูได้ไหมสักทีตำนานนี่นะผมตึกไปตำหน้าเนาะ นะครับประมาณนี้เป็นไงมอลลี่นะผมเล่นห้าชนะห้านะผมประมาณนี้นะไปเจอคนซะด้วยนะผมมาเจอโอ้โหกูก็บอกอยู่ว่าตัวติงไก่มันจะโกงอะเนาะเขาก็เลยแต่ตัวโกงๆกันนะเนาะ ฮึบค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 ึบ โอเคปับโอ้ย ฮึบ ตุ้งโอเค ฮึบ อุ้ยผ่านผ่านผ่าน ฮึบ ฮึบฮึบกึบกึบกึบโอเค ป้าบเรียบร้อยนะผมโอเคโอ้ตังตังตังโยตังโยตังโย โอ้ยเกือบโดน ฮึบปั๊มโอเค ปั๊มอุ้ยเกือบโดน ฮึบ อุ้ยไม่เอ้ยติดไฟฟ้าหรือเปล่าเมื่อกี้ กดสเปซแล้วกด skill ไปฮึบฮึบ ปึ๊บไปเรียบร้อยนะผมนี่คือ combo ทำให้ตายนะผมคนจะโดนส่วนใหญ่นะผมโดนฮึบปับอุ้ยเป็นด้านที่หาย อ้อยอ้อยอ้อย อ้อยอ้อยอ้อยต้มไปโอเค ฮึบฮึบโอเค ภาพเรียบร้อยอย่างเรียบร้อยนะผมเขายอมไปที่เรียบร้อย <laughs> โดนท่าเดิมสองรอบติดนะฮะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโหมดนี้เนาะเออมันจะกระโดดได้สองรอบนะผมใครที่เล่นตามผมก็ ถ้าเราทำเขาลอยได้นะผมเวลาจะโดดไปสวนให้กระโดดกระโดดสองรอบดูจะสวนโดนแน่นอนเนาะประมาณนี้นะครับเกมไวไปไหมอีกสักรอบหนึ่งไหมเออเป็นไงห้าวๆตีนไปหน่อยนะผมโดยรอบต่อไปเราจะเล่นแบบว่า อ่าไหนๆก็ผมมี quest นะผมมี quest นะผมนี่มี quest มายารอเลนนะผมนะ เจอเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะผมคนไทยหรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะใช่นะผมกดพุ่งไปแล้วต้องกระโดดนะเพราะเขาจะ skill มานั่นไงว่าละป้าบ ดีด โอ้ย ปับโอเค เอ้ย ปึ๊บคึบ ดีด skill โอเค <laughs> เราค่อนข้างช้านะผมนะอันนี้น่าจะมือใหม่นะผมซึ่งก็สำหรับผมก็ถือว่าดีไป ปึ๊บโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยตายไม่รอดไม่รอดไม่รอด โอ้ กระแทกออก อืมกระแทกออก มันมันมันค่อนข้างจะพุ่งยากนิดนึงนะทุกคนนะ เออ โอ้ย ปรับ ดีดหน่อย ดีด ปรับโอเค ดีดออก กระแทกไปสวนนะครับผม skill ไปโอเคเรียบร้อยนะผมนะ หน้าที่ตีมือใหม่คือหน้าที่ของเรานะผม ฮึบ ดีดออก ดีดดีด เอ่อ ฮึบโอเคดีดสวน กระแทกออกไม่เลยบัดไส้ อืมโอ้โหยังไม่ครับมันก็มันไส้กูเหมือนกัน โอ้ย โอเค โอเค กระแทกออกแม่งเลยนี่เรียบร้อย เรียบร้อยยัง เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ <laughs> เออ มันแอบวิ่งยากก็เนี่ยเล่นมายาไม่ work มายาไม่ work นะผมนะถ้าเอามาวิ่งไม่ work เออแต่ถ้าเอามาเพื่อ skill hitbox ใหญ่ๆแต่ผมถือว่า work อยู่นะแต่จะสู้เขาทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมนึกสภาพที่จาเบอร์เขาคนนี้เขาเล่นจริงแจ๋วคนนี้นี่คือแบบผมน่าจะแพ้ขาดลอยนะเมื่อกี้นะครับก็จะประมาณนี้นะผมนะสำหรับกิจกรรม collab นะผมหรือ patch collab ของ Smash ครั้งแรกนะผม Smash Legends ครั้งแรกเลยนะน่าจะครั้งแรกเลยผมที่เขา collab นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะมีตัวละครใหม่มี skin ใหม่แล้วก็ skin มายานะครับผมประมาณนี้เนาะก็จะจัดเป็นเรียงตาม collab ไปแต่ผมเรียงไปตามกิจกรรมเนาะให้เขาทยอยปล่อยหน่อยนะผมคอนเทนต์กิจกรรมมันตั้งเท่าไหร่อ่ะ กี่วันนะ เนี่ยกิจกรรมมันตั้งหกสิบแปดวันนะผมกว่าจะจบนะฮะก็ให้เขาทยอยทยอยปล่อยหน่อยนะครับผมประมาณนี้เนาะใครที่สนใจก็ลองกลับมาเล่นได้นะผมหรือลองรอได้นะตัวละครใหม่ในอีกสิบสี่วันนี้นะผมเจ็ดพฤษภาหรือวันพุธนะผมมันจะเข้านะครับประมาณนี้โอเคทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับตอนคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามเลยครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ